ฟังแล้วดูย้อนแย้งเนอะแต่ว่าจริงๆประโยคเนี้ยเป็นประโยคที่มีโค้ชเนี่ยเขาสอนไปมานะคะ คือให้มองธุรกิจตัวเองเหมือนธุรกิจของเพื่อนในเคสที่ว่าเวลาเราเจอปัญหา อย่างตอยเองตอนที่ตอยไปปรึกษาโค้ชคือจะเจอปัญหา แล้วเขาก็เลยบอกว่า เอ้ยก่อนที่ you จะมีอารมณ์ไปโกรธเขาอะลองมองธุรกิจเป็นเกมก่อนแล้วตอยก็ยังแบบ เอ้ยจะเกมยังไงดีเนาะเขาก็เลยว่างั้น you ลองมองเป็นธุรกิจของเพื่อนสิ แล้วตอยก็พอเขาพูดประโยคนี้ตอยก็เลยหัวเราะเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าธุรกิจของเพื่อนฉันก็มันต้องเครียดดีวะถูกไหมแล้วดังนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าตอยไม่เครียดหรือว่าไม่มี emotion engage อะตอยจะสามารถตัดสินใจเอาตัวเองออกมาไกลๆได้จากมุมสูง แล้วตัดสินใจแบบไม่ bias ได้ค่ะ อันเนี้ยตอยว่าแบบสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่สมมติว่าเรามี emotion หรือว่าโกรธอะไรกับใครอะ เขาถึงบอกว่าอย่าตัดสินใจตอนที่เราโกรธ เพราะว่าเวลาที่สมมติว่าเราเจอปัญหาเงี้ยเราถ้าเราอยู่เอาตัวเองอยู่ในนั้นเรามี emotion นะเราจะไม่ได้สามารถตัดสินใจได้ด้วย option ที่ดีที่สุดได้ แต่ถ้าเราวิวว่าแบบเฮ้ยเป็นธุรกิจเพื่อนเฮ้ยหลุดเลยอะเราก็เลยเราถ้าเราหลุดออกมาเราถอยออกมาดู เราจะได้สามารถตัดสินใจได้ด้วยการแบบไร้ bias แล้วก็ถูกต้องได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ